สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีตุลประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุลนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีตุลในเดือนธันวาคม ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ งานค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะมากตลอดทั้งเดือน แต่คุณก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ แถมเพื่อนร่วมงานยังไหว้วานให้คุณช่วยงานตลอด จึงเป็นอีกเดือนที่คุณค่อนข้างเหนื่อยกับการทำงานมากค่ะ แต่บรรยากาศโดยรวมยังถือว่าดีอยู่นะคะ หัวหน้างานยังคอยช่วยเหลือและ support คุณอยู่ค่ะ ส่วนชาวราศีตุลที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้มีโอกาสได้งานนะคะ แต่ไม่มากเท่าไหร่ จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้งานมากขึ้น ถ้าสมัครบริษัทที่เพื่อนหรือผู้ใหญ่แนะนำค่ะ ชาวราศีตุลที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ตัวธุรกิจมีปัญหาบ่อยเหมือนกัน ซึ่งปัญหามาจากลูกน้องและหุ้นส่วนของคุณ แต่คุณก็หาทางออกของปัญหานั้นได้ และดีคือลูกค้ายังให้การตอบรับของตัวธุรกิจคุณเป็นอย่างดี ผลกำไรยังไปในทิศทางที่เป็นบวกค่ะ การเงินของชาวราศีตุลในเดือนธันวาคม ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ รายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาบ่อย ส่วนใหญ่จ่ายไปเพื่อดูแลคนในครอบครัว แต่คุณก็พยายามจัดการให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ถึงแม้ถ้าคุณติดขัดมากก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีตุลในเดือนธันวาคม ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่ะ คุณทั้งคู่ต่างเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันคอยช่วยเหลือกัน ถ้าคุณทั้งคู่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานก็สามารถทำได้ หรือคู่ไหนวางแผนจะมีบุตรโอกาสติดบุตรค่อนข้างสูงมากค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีตุลในเดือนธันวาคม ในเดือนนี้คนโสดยังไม่มีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสมนะคะ และอาจมีคนเก่าแวะเวียนกลับมาด้วยค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีตุลระวังเกี่ยวกับการปวดหัว ถ้าชาวราศีตุลได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคโลงศพค่ะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ